ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสม
คนนี้มาทำงานเช้า
ญาข้าราชการ และได้ทำภาระ
คนนี้ก็มาทำงานเช้า
หน้าที่สำคัญ
คนนี้ก็มาทำงานเช้า
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
และคนนี้
สร้างประโย
ก็มาทำงานเช้า
ชน์ของชาติและปวงประชา
นักศึกษาฝึกงาน
เหมือนคำ
ก็มาฝึกงานเช้า
สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการ
แม้แต่หัวหน้าส่วนราชการก็มาทำงานเช้า
หลักธรรม
ทุกๆคนมาทำงานตามเวลาราชการ
ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดิน
เวลาราชการ 8:30 น.ถึง 16:30 น.การทุจริตในเวลาราชการมีหลายรูปแบบ โกงเวลาคือทุจริตต่อหน้าที่ของข้าราชการ การมาทำงานสาย การขอไปธุระส่วนตัว การมีปัญหาครอบครัว เจ้าหน้าที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุทิศเวลาทั้งหมดให้แก่ราชการ ตามที่ราชการต้องการ และนอกเวลาราชการตามปกติด้วย พบเห็นข้าราชการทุจริตเวลาราชการ สามารถร้องเรียนได้ที่สำนักงานปปช.จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัฒนธรรมต้านทุจริต
ด้วยสัจจะ
สตองจิตพอเพียงต้านทุจริต Zero Tolerance
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง